นะครับ นี่คือบรรยากาศของบั้งไฟที่จังหวัดยโสธร เดี๋ยวเราไปพอก่อน บรรยากาศตอนนี้ครับ ตะกี้เป็นจุดไปละหนึ่งบั้งละ วันนี้จุดไปหลายบั้ง แต่ว่าวันนี้เป็นบรรยากาศที่จังหวัดยโสธรนะครับ ตอนนี้ ผมจะพาไปพอสดๆกันเลย อ๋อ อันนี้เป็นดีใจกันนะครับ อันนี้เป็นดีใจกันอยู่ทีมงานประจุดไปตะกี้นะครับ ตอนนี้เขาจะไปปาไปพอว่า เวลาเปิ้นเอาบั้งไฟขึ้นจะเป็นจะไดเนาะ อันนี้การเอาบั้งไฟขึ้นไปละ ครับ อันนี้การวิธีการที่เปิ้นจะบั้งไฟขึ้น บั้งไฟขึ้นไปอยู่3คนด้วยกัน ครับ อันนี้ทีมงานไต่ขึ้นไปบน3คน แล้วจะมีคนตุ้มอยู่ตั้งปื้นอยู่ประมาณสัก 1 2 3 4 5 6 7 คนด้วยกัน อันนี้เป็นช่วยกัน อันนี้เป็นทีมบั้งไฟแสน กระรอกน้อย ทีมกระรอกน้อยมาจากจังหวัดอย่างครับ
ศรีสะเกษครับผม
ศรีสะเกษมาไก่ขนาดเลยครับเจ้ามู โอ้วันนี้เอามากี่บั้ง
บั้งเดียวครับ
บั้งเดียวบั้งเดียวก็รู้เรื่องเนาะ
ครับผม ครับผม
<laughs> อันนี้คือทีมงานทั้งหมดเลยมั้ยก็ครับ
ครับผมเสื้อสีฟ้า
สีฟ้า ทั้งหมดเลย โอ้โหขึ้นไป ใช้เวลาพอสมควรเนาะในการที่จะกว่าจะจุดได้เนี่ยเนาะ
ครับผม
กว่าจะเสร็จ
ครับผม
ต้องใช้เวลา
ครับผม
แล้วเวลาทำบ้างหนึ่งใช้เวลากี่วัน
วันเดียวก็เสร็จครับ
วันเดียวก็เสร็จ
ครับผม
มีเครื่องมือเครื่องไม้อุปกรณ์พร้อม
มีครับ พร้อมครับ
เอาใจช่วยนะครับพี่
ครับผม
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อหมายครับ
พี่ใหม่เนาะไอ้ใหม่เป็นคนศรีสะเกษ
ครับผม ครับผม
อ๋อขอบคุณครับผมมาจากเชียงใหม่เนอะ
ครับ
ครับผมครับ เอาละครับไอ้ไหม จากบั้งไฟแสนกระรอกน้อยจากศรีสะเกษ
บ้านขาม
บ้านขาม
บ้านขาม ครับผมกันทรารม
อ๋อสองบ้าน
ไม่อำเภอกันทรารม
อำเภอกันทรารม
ครับผม
อ๋อครับครับ แล้วตั้งหลังเปิ้ลก็จะมีคนดึง ช่วยกันดึง ข้างหลังช่วยกันดึงนะครับขึ้นไป เดี๋ยวเราลองพอว่าเปิ้นจะดึงกันจะได้นะครับ อันนี้คือหลักการเบสิกพื้นฐานนะครับ ต้องขอสุมาสำหรับเจ้าหมู่เจ้าจุมตัวถ้าจะอู้ไทยไปพ่องอู้เมืองไปพ่องวันนี้ใจอย่าอยู่ต่างถิ่นบางทีบางคำถามนี่เปิ้น บ่เข้าใจความหมายเนาะแต่ก็คล้ายเคียงกันพยายามจะสื่อสารอยู่ แต่ผมจะพยายามอู้เมือง อันนี้เป็นการขึ้น เพื่อจะเอาขึ้น อ๋อ คือจะต้องมีคน กำฮืออยู่ตัวสองคนด้วยกันเพื่อจะฮือบ่ฮือบั้งไฟมัน ไปติดกับฐานเนาะ บ่ฮือเกิดอ๋อ อันตรายหน่อย รู้สึกคนดึงนี่แหงดีขนาดบ้องแรกเนี่ยบ้องเดียวนี่เนาะแหงเหลือ <laughs> โอ้ย อันนี้คือเทคนิคการเอาขึ้นไหมก็
ครับผมการเอาขึ้นครับ
การเอาขึ้นจะต้องมีคนประคับประคองอยู่ฐานสองคนอย่างน้อยเนาะ
ครับผม ครับผม
บั้งไฟจะไม่ได้กระทบกับฐาน
ครับ
อ๋อ นี่คือบั้งไฟกำลังทยอยขึ้นวิธีการที่เฉพาะเอกลักษณ์ของพี่น้องอีสานเปิ้นจะเอาขึ้นกันแบบอี้นะครับ พี่น้องเจียงใหม่ก็พอเอาคนเดียวเตเนอร์เดี๋ยวไปยุกใจ คือตังเจียงใหม่จะเป็นบั้งไฟแค่หมื่นส่วนมาก แต่อีสานนี่มันบั้งไฟแสนส่วนมากแล้วเนาะ
ครับผมครับผม
และปีนี้ศรีสะเกษมีการจุดบั้งไฟไหมครับ
มีครับมี
วันที่เท่าไหร่ครับ
ช่วงนี้เขาจุดอยู่ที่อำเภอที่ราศีสไล
ราศีสไลช่วงนี้นะ
ครับผม ครับผม
อ๋อใหญ่เหมือน
ใหญ่เหมือนกันครับครับผม
ที่ยโสธร อ๋อ แล้วมีการจับไปชนกับบ้างนั้นบ้างนี้มีไหมครับ
มีครับมี
มีวันนี้ชนไหมครับ
วันนี้ชนครับชน
กับที่ไหน
ต้องคนเรามาครับคนที่จ้างผมเข้ามาครับ
อ๋อ คนเจ้าของสปอนเซอร์ใหญ่
ครับผม
อ๋อ แสดงว่ามีฐานลูกค้าอยู่เนาะ แล้วโทษนะครับถ้าผมจะติดต่อไปเชียงใหม่นี่ราคาเท่าไหร่ครับ
โหไกลมากเลยครับ
ประมาณ
มันคำนวณยังไม่ได้ครับ
ยังไม่ได้เนาะ เอา <laughs> แต่ถ้าแถวยโสธรกับศรีสะเกษนี่ประมาณ
15,000ครับ
15,000 มาที่นี่
ครับผม ครับผม
15,000
ครับผม
อ๋อตั้งแต่ยกขึ้นไปจนจุด
ครับครับผม
เรียบร้อย เจ้าภาพไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ
ไม่ต้องทำครับ
แค่จ่ายเงิน
จ่ายเงินครับ
<laughs> เดี๋ยวจะพี่ไปคำนวณที่เชียงใหม่นะครับ ว่าเท่าไหร่ นะครับ
ครับผม
เบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรครับ
0870409163
โทรไปนะครับถ้าพี่น้องเชียงใหม่อยากจะติดต่อบั้งไฟไปจุดที่เชียงใหม่นะครับโทรมาหาพี่เนาะ
ครับผม
ขอบคุณครับตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอตะกี้นะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาให้กำลังใจเปิ้ลอันนี้เปิ้ลก็จะมัดกันแล้วเนาะ
ครับผม
เอ๊ะทำไมต้องมัดเชือก
มัด ให้มัน
คือมันตรง
ตรง
คือมันอยู่
ให้มันอยู่
แล้วถ้าเวลาจุดนี่มันเชือกมันก็จะหลุดเองกะ
ครับผมมันแบบว่าควันไฟมันลงมา
อ๋อ
ไหม้มันก็ขึ้นไป
ไฟมันลงมาแล้วมันจะไหม้เชือก
ครับ
และเชือกก็จะหลุด
ครับผม
อ๋อ อ๋อเลยครับเชิญเลยครับ ตอนนี้ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่ก็จะเอาตรงเขานี่เขาเรียกว่าอะไรนี่
อะไรครับฐานครับฐาน
ตรงเนี้ย ที่พี่จุด
โอ้ต้อครับต้
ต้อจุด
อจุด
เข้าไปเสียบ
ครับผมไม่เสียบต้น
อ๋อครับอันนี้
ต่อกับไฟ
ครับ นี่คือต้อที่จุดบั้งไฟ
ครับผม
ครับเทคนิคแบบนี้ที่เชียงใหม่ไม่มีครับ เอาละครับอันนี้กองเชียร์ ทีมมาอย่างนี้กองเชียร์อย่างนี้
ตำนานเซียวครับตำนานเซียวยโสครับ
อ๋อจากยโสไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
ยืนหนึ่งครับปีนี้
ยืนหนึ่งเนาะ
ยืนหนึ่งครับยืนหนึ่ง
ยืนคนเดียวใช่ไหมยืนหนึ่ง
ครับ <laughs>
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาละครับ ตอนนี้เรามันลุ้นตัวเปิ้ลนะครับที่จริงผมก็บอกรู้จักกับเปิ้ลแต่ลุ้นตัวเปิ้ลเพราะเปิ้ลเป็นมีเจ้าภาพ ในการเป็นเจ้าของบั้งไฟตัวนี้นะ อ๋อ เอาละครับอันนี้คือ เจ้าภาพทีมงานที่เปิ้ลเอาบั้งไฟมาจุดนะครับ ยโส
3 4ชูมือชูมือ ภูเขาน้ำผู้ใดที่ไทย
<laughs> เอาละครับ เรามาให้กำลังใจเปิ้ลเนาะ อันนี้คนแปลงบั้งไฟก็จะเป็นคนจุดให้ละ พี่น้องเชียงใหม่สนใจบั้งไฟ โทรมาได้เนอร์ตามเบอร์โทรศัพท์นี้นะครับ เอาละครับ เอาละเปิ้ลจะจุดขึ้นไปเปิ้ลมัดเชือกเปิ้ลบอกว่าที่แรกผมสงสัยว่ามัดเชือกแล้วบั้งไฟมันจะขึ้นได้กะเปิ้ลว่าไฟมันหูบลงมาแล้วมันก็จะเชือกมันก็จะปุด อ๋อแล้วมันก็จะปุ้งขึ้นตามนั้น ผมจะมาลุ้นให้กำลังใจกับทีมโตยเนอร์
คร
ครัั
บ
บว่าจะเป็นจะได้เนาะ วันนี้จะเอาไปให้พี่น้องเชียงใหม่พอว่าบั้งไฟอีสานเป็นมีเทคนิคจะอีนั่นน่ะ อันนี้เป็น สั่งตรงใครเป็นสปอนเซอร์ครับที่
จากไอ้สทนุครับผม
สทนุ
ครับผม
อยู่ที่ไหน
อยู่สทที่ยโสนะครับ
ยโสนี่เนาะเป็นผู้สนับสนุน
ครับผมแล้วก็ทีมงานของ
อ๋อ
เด็กวัยรุ่นยโสครับมันเป็นตำนานมัน25
ครับ
ปีแล้วครับที่ทำบั้งไฟเป็นประเพณี
<laughs> สทนุนี่นะเป็นตำนานแล้วเนาะ
ครับ ครับผมเป็น
หมายความว่าทำ
หัวหน้า
หัวหน้าในการทำจัดงานบั้งไฟมาตั้ง25
ครับ
ปี
เฉพาะกลุ่มนี้25แต่
เฉพาะกลุ่ม
ทีมใหญ่ๆอย่างนี้เขาเป็น30-40ปีแล้วครับผม
อ๋อครับโอ้ขอบคุณครับพี่
ครับผมครับผม
ขอบคุณครับ อันนี้กำลังขอบคุณครับ นี่คือบรรยากาศ ตียโสธรนะครับ โดยผมมาพอตียโสธรวันนี้ขออนุญาตมาพอบรรยากาศของบั้งไฟยโสธรพอทีมงานแต่ละทีมงานเปิ้นกำลังทำกันอยู่ อันนี้เปิ้นก็กำลังจุดกันอยู่ ฐานที่3กับฐานที่4กำลัง ทำกันอยู่ นี่มาดูฐานที่4กันกันเดียวสทนุนะครับ เปิ้นกำลังช่วยกันมัดอยู่ เดี๋ยวนะครับเปิ้นจะจุดเริ่มจะจุด เรียบร้อยละมัดเรียบร้อยละลงมาละ เดี๋ยวเปิ้นก็จะเอาต่อเข้าไปเสียบ เสร็จก็จะมีการจุด เอาละครับเดี๋ยวเรามาพอกันเนาะ เรามากำลังใจ เรามาให้กำลังใจทีมนี้เวลาเปิ้นจุดแล้วเปิ้นจะเป็นจะได โอเคเราไปพอกันก่อน เอาละครับเดี๋ยวเปิ้ลก็จะจุดกันละ <laughs> เอามาให้กำลังใจพอกันตอนนี้ บอกนี้จะเป็นจะไรเนาะ โอเคโอเค บอกเดี๋ยวเปิ้ลจะจุด เอาละครับ เอามารอลุ้นกันเนาะ รอสกรรมนะครับจามูจาจุม พอบรรยากาศของบั้งไฟยโสธรของปี 2565 ผมsongpanปามาพอบรรยากาศแบบนี้นะครับ อันนี้คือทีมงานที่เปิ่นเข้าไปจุด อันนี้ฐานที่ 3โอ้ โอ้โห ฐานที่3จุดทะลุตาด เอาละครับ อันนี้มันจุดทะลุนะครับทะลุแล้วเกิดควันระเบิดก็เลยควันโหลขนาดเลยครับชาวโมเจ้าจุม อ้าวบรรยากาศของฐานที่3ผ่านไปตะกี้ ทีนี้เรามาดูฐานที่4รอสกรรมกันเนาะ รอสกรรมนะครับ ดู อันนี้บรรยากาศของเชียร์กันเปิ้นกำลังลุ้นกันอยู่เลย โอ้โหอันนี้เป็นฐานลับอันนี้มันลุ้นกันอยู่ตอนนี้นะครับ ต่อได้เสียได้ วันนี้ต่อเสียกันตีนี้เลยได้เสียกันตีนี้เลย เอาละครับอันนี้คือทีม อันนี้เปิ้นก็เข้าไปต่อละ เพื่อจะเอาชนวนขึ้นไป มัดต่อ ตะกี้มัน เรียบร้อยดี รอสกรรมเนอร์จะหมูจะจุมเนอร์เฮามาลุ้นกันทีมนี้จะเป็นจะได นะครับเปิ้นไปสำรวจก่อน เอาละครับ
โอ้แล้วสวนกันเลยแล้วที่ว่าเงินเมือนมันเหลือน่ะมันเอาไปใส่กับไทยไหม
สู้หลดดิ สู้ค่าดันประมาณนะ
เสียเงิน
<laughs> ดูนะครับโปรดติดตาม รอเนอร์จมูกจะจุง ตอนนี้กำลังรอเพิ่นทำก่อนใช้เวลาหน่อย กว่าจะแล้วแต่ละบังขึ้นไปอยู่ฐานถูกกลางนี่นะ ต้องตรวจสอบคือแน่ชัด อันนี้เป็นส่งตัวต่อหรือว่าตัวจุดชนวนเข้าไปละ เพิ่นจะเชื่อมต่อกับสายไฟฟ้าไฟ220โวลต์
ไฟสปีดเฮ็ดให้เฮาฮู้โลดว่าไฟเข้า เออ พัฒนาเว้ย สมัยหน้าสิเลือกอีกอยู่ดอก
เพิ่นส่งสายเชื่อมเพิ่นฮ้องว่าตัวต่อเนาะต่อ ที่จุดชนวนครับ
จุดบ่จุดจักเข้าบ่เข้าที่มีอิ่มซิมติ
มันลักษณะเป็นต่อ ครับ รอลุ้นกัน รอลุ้นกันอยู่ครับ เจ้ามูเจ้าจุมถามผมว่าอากาศตียโสธรฮ้อนก่อยเนาะฮ้อนขนาดเลยครับตอนนี้อบอ้าวฝนมันตกแต่ว่าวันนี้นี่อากาศค่อนข้างจะฮ้อนขนาด ฮ้อนบ่ฮ้อนเพราะเพิ่นเอาพัดมาวีกันท่าน นี่คือบรรยากาศ
แต่ว่าเข้ามาสองบางนี้น่ะ
เดี๋ยวนะครับเราพอบรรยากาศท่านนี้ก่อน รอแป๊บนะครับใช้เวลาหน่อย
ราคาไหนครับเจ๊สีไรราคาไหน
เพิ่นมีการต่อนะครับ
พอน้ำข่อย2,000เนอะ
<laughs> ต่อรองกัน <laughs> บังต่อไปนี่จะขึ้นฐานที่3แต่ตอนนี้ผมกำลังลุ้นฐานที่4อยู่
34
รอลุ้นนะครับ
34นี่คือราคา200ตีไรอยู่หูมีแต่380
ต้องมีการตรวจเช็คความเรียบร้อยก่อน แน่นอนแล้ว เพิ่นฮ้องว่าสลาเพิ่นก็จะลงมา
โอ้ย250ก็กินเงินละว่าเอาไปซื้อเสียจ้างก็บ่ได้
เอาละครับ ตอนนี้เปิ้นจะจุดบั้งที่4เตรียมพร้อมละ ในขณะเดียวกันเปิ้นก็จะ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บนบานศาลกล่าวกัน ไปตีเรียบร้อยมาลุ้นกันเนาะ มาลุ้นกัน <laughs> มาลุ้นกันครับ <laughs> ดอก มาลุ้นกันครับว่าทีมนี้ จากศรีสะเกษสลาจากศรีสะเกษจะเป็นจะได พอกันเนอร์ เอาละครับลุ้นกันตอนนี้ ผมขออนุญาตอยู่ตัดตรงนี้นะครับเพื่อจะได้ลุ้นกับเปิ้ล4 3 2ไป โอ้ ดูบรรยากาศครับดูบรรยากาศครับขึ้นแล้วครับโอ้ นี่คือบรรยากาศ โอ้ โอ้โห พึงพอใจครับ
พอใจมากเลยครับผม
โอ้คันนี้ผ่านฉลุย ยินดีด้วยนะครับดู โอ้บรรยากาศครับขึ้นไปเรียบร้อยนะครับ อ๋อนี่คือบรรยากาศที่จังหวัดยโสธรนะครับ โอ้ไปถึงจุดพ้นเลย ยังขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับ <laughs> นี่คือบรรยากาศยโสธร ดู <laughs> โอ้โห หายไปแล้ว เอาแล้วครับ สรุปแล้วได้กี่วินาที
ยังไม่ประกาศยังไม่ลงเลยครับ
ยังไม่ลง
ครับผม
ยังจับอยู่
ยังจับเวลาอยู่ครับ
โอ้โห
รอกรรมการประกาศครับตอนนี้ยังไม่ลงเลย
ครับ ยังไม่ลงกรรมการจับเวลาดูอยู่นะครับ
ดูมันจะมีหลายหลายมุมกล้อง
ครับกล้อง
ครับผม
ใช้ซ่องกล้อง
ใช้ ครับผม
อ๋อ ดีใจดีใจด้วยครับ <laughs> ยัง
ยังไม่ลงเลย โอ้
<laughs> ดู อรุณ
อุ้ยได้250โอ้ย
ไล่จะไปมอง58เอา
เอ็ก ผู้ว่าก็ประกาศโกง
ได้300นี่
โอ้ เสียดายบั้งไฟว่าซั่นเมื่อวานนี่ กูเหมือน10,000อ่ะ เขาก็นี่รับเงินใจพวกผมอ่ะดิ
ขึ้นหรือยัง นับได้ยัง เอามาฟังภาษาอีสานเพิ่นเว้าอะเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจุก ว่าบานเลยนะ เพราะงั้นถ้าพวกเนี้ยมันตอนฝนทำฝนมาตกมันมาแตกนี้มันเกิดปัญหา แต่เวลาละบาดนี่
<laughs>
400ถึงเข้าแล้ว400 23เปิด23คือได้เปิดหน่อยแต่ผู้ใดคือเปิดหน่อย บอกอยู่ว่าเปิดฐานมันเปิดตาม27 28ผมยังว่าหลายเลย ฐานจะสูงซ้ำนี่ ว่าฐานของไฟเมืองจะสูง เนี่ยประมาณนี้แต่ว่าเปิดตามไม่ได้เล่นหรอก
245 240เฮ้245นี่คือวินาทีใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อที่อยู่บนอากาศ
ครับผมแล้วตกพื้น
ตกพื้น
จะไปไหมเชียงใหม่อะ
เชียงใหม่เท่าไหร่
โอ้ ไปเชียงใหม่
เชียงใหม่เท่าไหร่คิดคำนวณ เอาละครับขอบคุณครับบั้งไฟของพี่ค่ายอะไรนะครับ
ลากไม้ครับ
อ๋อติดต่อตามนี้เลยนะครับค่ายบั้งไฟแสนกระลอกน้อย 0985913199 พี่น้องเชียงใหม่สนใจโทรมาตามเบอร์นี้เลยนะครับเอาไปจุดเชียงใหม่ขอบคุณครับ
ไหนกูอยู่